กัปตันได้ลงคลิปหรือยัง
ลงแล้ว
อยากดู
แป๊บแป๊บ โอเคพี่ตุนไปซื้อลูกโป่งกันอยากได้ลูกโป่งอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่พาไป
ลุงครับลุงครับว่าไงอีหนู การลูกโป่งแบบไหนเหรอ มีแบบสีม่วงสีเขียว เออมันได้สีฟ้า งั้นไม่เป็นไรครับลุงผมเอาสีเขียวก็ได้มาเอามาครับลุง เออไม่ลุงไม่ขาย โอ้ลุงจะมาตั้ง ร้านทำอะไรเหรอลุง เอาเด็กนี่ เอ้ยโอ้โอ เอ้ย แล้วสรุปจะได้ลูกโป่งยังเนี่ยฮะ เอาอันนี้ก็แล้วกันเอามา เย้ได้สองอันเลยไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยไปกลับบ้านกัน โอ้ยทำไมเดินเร็วจังเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไร อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มันคืออะไรอ่ะ พี่ตูรู้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
พี่ว่าเหมือนเป็น รถอะไรสักอย่างนะเราเข้าไปดูกันไหม
โอเค โอ้ยแล้วนี่เค้กใครเนี่ย
กัปตันมีเค้กด้วย
ว้าว เค้กน่ากินจังเลยอ่ะ โอ้ไฟดับ ไอ้พี่ตูนได้ยินเสียงอะไรข้างหลังหรือเปล่า
ไม่ได้ยินนะตอนนี้ พี่กำลังสนใจเค้กอยู่น่ะ
อืม เขาว่าไงเฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่ากัปตัน
เฮ้ยโอ้โหรู้ตัวจนได้โถย แกโถ โอ้ อ้าวได้
ไม่นะ
เอ้ยยะ
กัปตัน
นี่ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวอย่านะ ได้ โอเค จบปัญหาละ ช่างแม่งกระโดดเท้าหักอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อ๋อไม่มีอะไรก็แค่พวกแก๊งชุดดำเฉยๆกินเค้กต่อดีกว่า
อือหือ อร่อยจริงๆนะเค้กอันเนี้ย
จริง อยากกินต่อจังเลยเอ้าเค้กหายไปไหนอ่ะ ยังไม่มี มันไม่จบแค่นี้หรอกนะ เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวันนี้ ว่าพี่ตูนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้วุ่นวายไปหมดเลยกัปตัน ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย
ว้าว
ทำไม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กัปตันทำไงกันดี
ว้ายวู้ อู้ แบบ จำได้พกยามาอยู่ เฮ้ย โอเคมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคเหมือนว่าพี่ตูนกำลังจะกระดูกหัก เอายาไป
กัปตันเป็นไงบ้าง
สบายดีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้
รู้สึกเหมือนไฟไหม้อะกัปตัน
ไม่เสียงอะไร โอ้เปิดละอุ้ย โอ้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ โอ้ my god รถพังหมดเลยแต่ไม่ใช่ความผิดเรา แต่ทำไมรู้สึกแปลกๆไปดูแป๊บ
กัปตันดูดิ คนนี้เขาโดนไฟเผาหมดเลยกัปตันทำไงอะเราต้องทำไงเราทำไงต่อ รถไฟไหม้หมดแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องของเรา
เราต้องทำไงเราต้องไปไหน
เดินเท้า
นี่เราโดนลักพาตัวมาเหรอเนี่ย
Yes sir แต่ทำไมรู้สึกแปลกๆจัง เอ๊ะเดี๋ยวแล้วนี่มันลำแสงแล้วเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนั่นใคร เอ้ยโอ้โหเรารู้ตัวซะได้ในเมื่อนายรู้ตัว นี่ โอ้
โดนเป้าเต็มเต็ม
ยาย เจอจุดซีซีแมกนัม ตายปะวะ แม่นไหมเนี่ย ได้ ไม่เงย ถ้าแกยังไม่ตายแกต้องเจอท่าไม่ตายของฉัน บาซูก้า ยิงไปเลย โอ้แค่นี้กาก เจอตู้ อย่า ชาวบ้านบางพระจันทร์บางพระจันทร์ โอ้แล้วลอยไปไหนวะเนี่ยเอ้ย เอื้อ กลับไปหาแป๊บ โอเคกลับมาแล้ว คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้งดูเสื้อให้หน่อยเปื้อนนะปะ อ่าฮะ โอเค แล้วเอาไงต่อดี เราว่าต้องเดินแล้วล่ะ
เข้ามาเฉยๆแต่ว่า
โอ้ยนี่มันไอ้เหี้ยว่าอะไรวะเนี่ย
เขามาดูอ่ะ
เฮ้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่เราควรเดินไปดีกว่านะใช่
เขามาดูเฉย
ไปกัน เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน อะไร อะไรข้างหน้ามัน เฮ้ย เอา
เฮ้ยสวัสดีค่ะ อะไรนี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเกิดอะไรขึ้น
โทษทีครับ
เจ็บคอแล้ว เข้ามาแล้ว
หยุดก่อน พี่ตูนว่าพี่ตูนเห็นนี่นะ โอ้นั่นมันคุกก้าใช่ไหมน่ะโอ้โหโคตรใหญ่เลย
ทำไมเดินไม่ซื้อ
โอ้หนัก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  แทงพี่ตูนตายแล้วมั้งเนี่ยเอ้ย โอ้แล้วจะให้เขาไปยิงอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรข้างหน้ามันอะ
เล่นโรบูทกันเลย ไอ้พวกเล่นโรบอก เรามาแค่นี้แหละจะไปกินข้าวแล้ว
อืม
กินลาบเนื้อให้น้อง ลาบเนื้อให้น้องใครบอกกินมาม่ามาม่าในพวกจน
อะไรข้างหน้าวะน่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ โอ้โห อี
เอาแม่บอกให้อาบน้ำไม่ใช่เหรอ
อ๋อขออัดวิดีโอแป๊บจะทำลง YouTube เป็นซีซั่น เฮ้ยอะไรวะน่ะ แกต้องเจอหยอ